เออเปิดเครื่องไป
ใช่เชื่อไง
เอ้ยใครอยู่ตรงนี้ ไอ้เฟรมด้วย เบียร์
อุ้ย
อุ้ย คน
เอามาเลย
เอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบเข้าเว้ย
อุ้ย โน
เอ้ย
โอ้ย เป็นไงครับพี่น้อง ใจอะไรพี่น้อง ไปขโมย มะม่วงข้างบ้านสิครับพี่น้อง
ใคร
ไปขโมยรถดีข้างบ้านครับพี่น้อง
ใคร ใครจะขโมยใคร
สองคู่เนี่ย
มะม่วงข้างบ้านแล้วก็รถดีข้างบ้าน เนี่ย คุณพี่ซอยนี่ลืมเมื่อวานอะ
อุ้ยส่งเหลืองแล้ว
โอ้โห
สองสองลูกเข้าเป๊ะ
น่าจะไม่เข้า มั้งนะ
โอ้
ไป
แต่เป็นก็ชนะ
ต่อไปนี้มันจะมีคนที่ชนะ ก็ได้คะแนนหนึ่งคะแนน ว่าไอ้คนชนะว่ะไอ้เหลือนิดเดียว แล้วก่อนนี้ก็จะยิงเข้าแล้ว
แล้วก็กัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรงเป๊ะ
ว่าเกมนี้มันต้องมีเทคมันเหมือนยิงเทนนิสนั่นแหละ
สอง
กลัวจะได้หนึ่งที
เอ้าไอ้เฟยได้ศูนย์
อ้าวไอ้สัตว์ จ้ะ
โอ้ย นำหน้าพวกเราแล้ว
ต่อไปเขียว
อันนี้กูเล่นเกมเขียว
เขียว เอาไปทำเขียว
เอา
โอ้เราสลับกันน่ะ
ชนะทุกคน ชนะทุกคน
กูชนะ
พรุ่งนี้ได้ไป
เร็ว
พรุ่งนี้ได้ไปเร็วๆ
เร็ว
พรุ่งนี้ได้ไปเลย
นะ
พรุ่งนี้ได้ไปเลย
ไม่ทำอะไรเพราะไอ้งูเองนี่
เอา
มึงกล้าเล่นรู้นานมึงเหรอ
ก็เล่นตรงแพ
ทำไมไม่ใช่อันนี้
ปัดปัดชนะแน่
กูแพ้ได้ไหม
ปัดชนะ
มันเกมอ่ะมันเล่นเกมอ่ะ
เฟรมนอนตรงไหนกัน
มา
เฟรม
มาข้างบน
ตรงไหน
ข้างบนตรงไหนก็ได้
หมานอนสไลเดอร์อีกแล้ว
นอนตรงไหนครับกาด
นอนนอนตรงบันได ข้างบันได
กูแพ้ไอปิดชนะ
กูไม่ได้ ห้าห้าชนะ ทำไมทำไมทำไมประกาศ
ทำไมกูรู้สึกว่ากู
กูเลือกเองกูทำไมไม่ชนะเอง
อืม
มันมันไม่ใช่อันเล็กๆอะไม่ชอบอันเล็กๆเลยเยอะ
กูขึ้นหัว
ไม่ครับ
กูกำลังนั่งกินโรตีอยู่ อุ้ย
เลยแล้วกู
ถ้ามึงกัดกูกูไม่ให้กินมะม่วงนะไอ้สัตว์
ชิบหายแล้ว
ต้องกดตรงกลางที่ชนะเขาบอกกัน
กูแพ้
เฮ้ยเป็นกู
งับไม่ไม่งับไม่
อยากกดให้กวยว่ะเดี๋ยวกวยบอกพี่เดี๋ยวพี่กดให้เดี๋ยวพี่
ไม่ไม่ไม่
กวยบอกพี่
ไม่ เสียววะเสียวไหม เสียวไหมกู
เดี๋ยวดิ
จบแล้วสุดท้ายอะ
อู้
เฮ้ยอยู่ที่เดิม